หลุดจอง ลูกค้าเจ้าแรกหลุดไปเพราะอะไร คันนี้ผมตัดมานะ ผมไปเรียกว่าอะไรนะ ไปเหมาเต็นท์มาใช่ไหมที่ไปเหมามานั่นแหละ คือ EGR มันเขาเรียกว่ามันตันหรือมันค้าง อันนี้ก็มาแก้ไขแล้ว ลูกค้าเจ้าเก่ามาดูแล้ว คราวนี้มันเร่งไม่ขึ้น ควันขาว แต่อันนี้แก้ไขให้แล้วก็เลยหลุดจอง 249,000 มาทำให้แล้วดูดิแล้วเขาว่ามันวิ่งไม่ออกเพราะตอนแรก EGR มันค้างนะ นี่ตอนนี้ควันหายขาวแล้วเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดูนะแต่ยังขายราคาเดิมอยู่ 249,000 คือหลุดจองไป โอเคยังควันปกตินะ ตอนแรกมันควันขาวใช่ไหมดูดิว่ามันเร่งออกไหมมา ลองขับมาสี่ประตูไฮแลนเดอร์ยกสูง จะลองขับดูในเต็นท์ดูสักหน่อยนึง
เซฟปิดกระจกด้านหลังให้หน่อย
มา
โอ้โห อย่างพุ่ง
โอเค เอาเท่านี้พอสองเกียร์พอ โอเคนะ โอเค ตอนแรกมันก็อืดจริงแหละ แต่ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่ก็คือมีไฟ ABS โชว์เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนสาย
ครับ
ไปเปลี่ยนสายไฟ ABS กับไฟเครื่องก็จะหาย ถ้าเราไปเปลี่ยน
ครับ
เหลือจุดนี้เราไปเปลี่ยนสายไฟ ABS กับไฟเครื่อง แล้วมาดูทำไมมันถึงราคานี้ทำไมผมถึงไม่เอามาจัดไฟแนนซ์เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องก่อน อันนี้มันถูกเพราะนี้ ผมเลยไม่เอาเข้าไฟแนนซ์ นี่เห็นยิงใหม่มา ยิงหมุดใหม่ เห็นไหมไขฝามา เห็นไหม แต่ แก้มถือว่าใช้ได้นะ
ก็คือไม่โดนลึกใช่ไหมครับ
ไม่ลึกไม่ลึก ไม่ลึกคันนี้ไม่ลึกคันนี้ก็โดนมาอยู่โดนมาจนถึงเห็นไหมไอหัวน็อตเปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่เดิมของมันแล้ว249,000เร่งออกแล้วอะไรออกแล้วโอเคเครื่องดีแล้วสนใจทักเข้ามาได้ครับที่เต็นท์มังกรขายในราคาตัดนะครับสภาพนี้ถ้าสวยๆ สภาพเดิมๆผมต้องมาจัดไฟแนนซ์ขายอยู่ที่ราคา 300,000 กว่าๆนู่นแหละจะแพงกว่านี้ประมาณ100,000โอเคนะครับผมสนใจทักเข้ามานะครับสวัสดีครับ